Let it go, let it go. Эй, Хью Хефнер, yeah, yeah, Хью Хефнер, yeah, yeah. Бля, у меня голос охрип. <clears throat>
เตือนก่อนนะ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ อย่างน้อยถ้าไม่แตกแม่งก็เหลือตังค์ให้เราร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท สิบหมุนมาเริ่ม ขอให้แตก เออ มา สองบวกคูณสองก็เป็นสี่อ่ะ เออ มันก็บวกกันอย่างนี้ว่ะ ทำไมไม่ไหลต่อครับท่าน ไหลเถอะครับ รอยพ่องตัดริบบิ้นเหรอ มา ขวดอะไรก็ไม่รู้ ขวดไวน์เหรอ แชมเปญ ไหลอยู่ มา คูณสี่ คูณหก คูณแปด คูณสิบ แล้วก็ไม่ไหลต่อ อืม ว้าวอีกแล้ว ว้าวอีกแล้ว เหลือสี่ครั้ง เออ ได้ A อยู่ Y มา A ตกลงมา A Q อะไรก็ได้เอามา ไม่ตก A ยังไหลอยู่เป็น Y เออ เอามีตัวอะไรจะต่อได้ไหมเนี่ย ไม่มี เช็ดเค เหลือหนึ่งครั้ง อะไรกันครับเนี่ย หมุนสุดท้าย อ่ะฮือ ซื้อสองพันสอง เหลือมาให้กูแปดเจอไปเลยจ้ะ scatter สี่ตัวให้กูดูดิ มา ตานี้ต้องปัง ไม่ปังกูก็เจ๊งอ่ะ คูณแปดไปพันสองมาดอกแรกครับ อือ สั่น สั่น สั่นสู้ใช่ไหมมึงอ่ะ สั่นสู้ เออ แล้วก็ไม่ล่วงให้กูสักตัวเลย อ่า หมุนยาวๆ เออ หมุนให้กูลุ้น ลุ้นซะเยี่ยวเหนียวเลย พอมามึงก็แตก ไอ้เหี้ย อ้าว แล้วก็ว่าวรัวๆไปเลยจ้า ได้มาพันสอง อ้าว เหลือสี่ครั้งแล้วก็ว่าวไปอีก เออ ว่าวไปอีกรอบ เหลือสามครั้งแล้วครับ แล้วก็ เออ กูลุ้นไอ้ห่า เออ ว่าวไปอีก เอ้ย มึงให้กูพันสองเลยนะ เฮ้ย เออ เดี๋ยวเพิ่มมาหกร้อยเป็นพันแปด ตอนนี้อยู่ที่ พันแปด พอเข้า future แล้วเงินทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็นทองนะครับผม แล้วก็จะกลายเป็น Y หรือเปล่าใช่ไหม น่าจะใช่นะ แล้วตัวคูณนี่ถ้าไหลไปเรื่อยมันก็จะคูณไปเรื่อยนะครับผม อ่า มาแล้วห้าบาทครับผม สัน อ่า คูณสองไป ได้คิงมาโอ้โหวายวายติดอยู่สามครั้งนะครับผม แล้วก็ไม่แตกอ่า อ่าไหลยาวทีนี้เหลือหกครั้งละ สิบสองครั้ง อ้าวไหลยาวเลยทีนี้วายมาครับผมได้ห้าสิบห้าบาทแล้วทำไมไม่ได้น้อยจังวะ คูณสามแล้วนะเนี่ยอันนี้คูณสี่ไปละ ได้ห้าสิบห้าบาทอืม เจ๋งแจ๋วไหมล่ะ เอออ้าวไหลยาวเลยทีเนี้ย ซื้อเจ็ดร้อยนะเว้ยเจ็ดร้อยห้าสิบนะฮะ อ่าเอมาคูณได้แปดบาทอืม เกมนี้มันแตกยากว่ะได้เจ็ดสิบสองบาทครับผมซื้อไปเจ็ดร้อย นี่มันต้องอย่างนี้มาห้าตัวได้สิบสี่หมุนแจ๋วไม่ต้องรออะไรกันละไปรีบแบบเร่งรีบ หัวร้อนแล้วกู มารอบนี้มันต้องแตกสิวะ เออ ซื้อไปเจ็ดร้อยไม่แตกได้ไงเอาหมุนไป แล้วก็ว่าวไป สี่ครั้ง ว่าวไปทั้งสี่ครั้งเหลืออีกสิบครั้ง อ่ะ เออบายมาได้สี่สิบบาทเออ แต่คูณยังไม่ขึ้นเลยเอาไม่ไหลอีก เอาต่อไปเลยเรื่อยๆกดแท็บกดแท็บไปเลย เออได้ร้อยแปดบาทครับผมท่านผู้ชม วายติดนะวายติดเหลือครั้งหนึ่งโอ้โหหมดแล้ววายหมดแล้ว ได้ห้าบาทตอนนี้คูณเราเป็นคูณหกแล้วนะฮะ ซื้อไปเจ็ดร้อยได้ร้อยเก้าสิบเก้าบาทขาดทุนอยู่นะยังขาดทุนอยู่ มาเถอะเอ้ยมาเลยมาดิมาดิเร็ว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  เออ ได้สามบาทเอ๊ะทำไมมันจ่ายน้อยจังวะ หรือว่ามันเก็บไปแตกทีเดียวเลย อือหือซื้อไปเจ็ดร้อยได้สองร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะเราพบกัน มาน้อยนะครับผม เริ่มเลย จะแตกไม่แตกเว้ยฟรีสปินมาสามมาข้างบนขอได้ไหมตกได้ไหมโอ้โหไม่ได้นะ ชิบหาย อือหือเบ้าแหลกแจกสะบัดซื้อไปสามพันนะครับผม โอ้โห เงียบจัดเลย เออสุดยอด เออนั่นแหละ ว้าวสุดยอดไปเลยครับผมซื้อมาสามพันนะได้เท่าไหร่ ได้ไป เท่าไหร่ ตอนนี้ได้มาสามร้อยเจ็ดบาท อือหือ เอา ย ไม่น่าเลยครับ ซื้อไป สามพัน ได้ หกร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับ